สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ เป็นดวงความรักในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคม หรือวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ และย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปสำหรับชาวตุลหรือชาวส่องที่เข้ามาดูคลิปนะคะ การจัดทำ คลิปแบบนี้เป็นอะไรที่เป็นพลังงานทั่วไปมากๆ ไม่ใช่คลิปที่จัดทำขึ้นมาเพื่อคุณหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าเข้ามาชมแล้วรู้สึกว่าไพ่แสดงการกระทำที่สลับกันระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าถ้าดูแล้วรู้สึกตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลย นั่นเป็นเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่จัดทำขึ้นมา ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะ อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตของคุณนะคะ เอาล่ะสำหรับชาวตุลในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคม ไพ่พลังงานหลักของคุณคือไพ่สองดาบนะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกสับสน ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังพยายามต่อสู้อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่มีวันจะชนะ ไม่ว่าคุณจะคิดหาวิธีการอะไรแล้วก็ตามมันไม่มีอะไรที่คุณจะทำได้ดีไปกว่านี้ นอกจากเดินจากเขาคนนั้นที่ นอกจากไม่เคยจะใส่ใจคุณแล้วยังพูดจาทำร้ายน้ำใจคุณ พยายามจะตัดคุณ พยายามจะกีดกันคุณออกจากชีวิตเขาตลอดเวลานะคะ อย่าลังเล อย่าสงสัย อย่าคิดอะไรนะคะ ถ้ามันเหนื่อยมากนะคะ ให้คุณถามใจตัวเองนะคะ ถามใจตัวเองให้ดีนะคะ คุณยังอยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปจริงหรือเปล่า นะคะ คุณยังอยากจะสู้ในเกมนี้ต่อไปไหมนะคะ เขาคนนั้นนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลและทรงคุณค่าในจิตใจคุณ แต่ไม่เคยนะคะ ไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาแล้วทำอะไรเพื่อคุณจริงๆจังๆเลยนะคะ ปล่อยให้คุณต้องแบกความสัมพันธ์อยู่คนเดียวนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณนะคะ ที่ปล่อยให้เขาเหนื่อยอยู่เพียงลำพังแบบนั้นก็เป็นไปได้ นะ ไม่ว่าจะ พยายามเท่าไหร่ก็ตาม อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเฉยๆนะคะ ไม่ยินดียินร้ายเมินเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะ การที่คุณลังเลใจเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะคุณรักเขาใช่ไหม แต่เขารักคุณได้เท่าที่คุณรักเขาหรือเปล่านะคะ คนคนหนึ่งที่ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ กับคนคนหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเททุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อความรู้สึกนี้ เพื่อความรักครั้งนี้ เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ในเกมนี้เนี่ยนะคะ แน่นอน ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ตามนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้แพ้ นะคะ ถ้า ถ้าหากว่า คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยอะ พลังงานมันเหนื่อยเหนื่อยนะคะ พลังงานมันเหนื่อย มันล้านะคะ แล้วก็ มันสูญเปล่าอะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะคะ สิ่งที่คุณยังลังเลอยู่อะ มันเป็นเพราะว่าคุณรักเขาถูกไหม แต่เราอะ ไม่สามารถสัมผัสถึงความรักจากเขาที่มีให้คุณได้เลยนะ ชาวตุล คือณเวลานี้แอนไม่ได้รู้สึกเลยว่าฝ่ายนั้นเขา เขาอะไรอาวรณ์หรือเขาเสียดายคุณนะนะคะ อืม ไม่อยากจะแนะนำอะไรที่มันรุนแรงหรือเลวร้าย แต่อยากให้คุณถามใจตัวเองให้ดีนะคะ การที่คุณพยายาม วันนี้ดี อีกวันหนึ่งทะเลาะกัน นะคะ มาวันนี้ มาทำดีด้วย พออีกวันหนึ่งก็ มาร้ายใส่นะคะ คุณพยายามปรับตัวให้ทันอารมณ์ของเขาอะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเผด็จการเอาแต่ใจชอบบงการพอสมควร นะคะ บางครั้งหรือบางครั้งเขาดูเหมือนรักคุณ แต่บางครั้งเขาก็ดูเหมือนไม่สนใจคุณ มันทำให้คุณสับสนนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณน่ะรู้ชัดเจนในใจคุณอยู่แล้วล่ะ ว่าเขาพร้อมจะตัดคุณออกจากชีวิตทุกเมื่อ เพียงแต่คุณยังรักเขามากเกินกว่าที่คุณจะกล้าลงมือ ตัดเขาออกไปบ้างอย่างที่เขาทำแค่นั้นเอง คุณได้แต่เฝ้ารอนะคะ แขวนตัวเองเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็รอว่าวันหนึ่งมันจะดีขึ้น หรือวันหนึ่งคุณจะพบทางออกสำหรับพวกเราที่มันดีกว่านี้ นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเองไม่คิดอยากจะไปนะ คุณเองก็คิดอยากจะไปค่ะ แต่คุณไม่สามารถตัดใจจากเขาได้เหมือนที่เขาสามารถตัดคุณออกได้เท่านั้นเอง นะ มันเป็นอะไรที่ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันดีกว่านะ จากไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ เป็นไพ่ Oracle ที่ แอนทดลองใช้มาในช่วงก่อนหน้านี้ร่วมกับไพ่ชนิดอื่นอีก สองสาม ชุดนะคะ แต่แอนรู้สึกว่าแอนคุยกับเขารู้เรื่องที่สุดอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแอนเอาไพ่ชุดนี้มาใช้แล้วครั้งนี้เขาจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวตุลนะ อ่า The Tribe เอ่อ ไพ่เนี้ยมันหมายถึงเผ่าพันธุ์ หมายถึงชนเผ่า หมายถึงความเป็นกลุ่มก้อน นะคะ มันไปในทิศทางเดียวกันกับไพ่ทาโร่นั่นแหละนะ อย่างที่แอนบอกว่าเออแอนรู้สึกว่าแอนคุยกับไพ่ชุดเนี้ยรู้เรื่องที่สุด ก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมหรือสังคมที่คุณอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า นะคะ หรือใครก็ตามที่คุณอยู่กับเขาตรงนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าพออยู่แล้ว คุณรู้สึกว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นส่วนเป็น เป็น ทีมเดียวกันไหม นะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันไหม รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไหมนะคะ หรือว่าเป็นคุณเองฝ่ายเดียวที่รู้สึกว่าเขาคือใครที่พิเศษ นะคะ หรืออยู่ด้วยกันแค่เพราะหน้าที่ หน้าที่ของความเป็นครอบครัวที่ต้องอยู่หรือเปล่า นะ คุณรู้สึกอบอุ่นใจอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า รู้สึกแปลกแยกไหม รู้สึกต้องอยู่คนเดียวในบางครั้ง ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันสองคนแบบนั้นหรือเปล่านะคะ การเป็นทีมเดียวกัน การเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆเนี่ย มันจะต้องไม่รู้สึกแบบนั้นน่ะ นะ มันจะต้องรู้สึกว่าเขาต้องการเราเท่าๆกับที่เราต้องการเขา นะคะ เขามีคุณค่าต่อเราเท่าๆกับเรามีคุณค่าต่อเขานะ ไพ่ต้องการบอกคุณแบบนั้น ลองคุยกับตัวเอง ลองถามใจตัวเองนะคะ ชาวตุลนะ ว่า คุณ อยู่ตรงนั้นแล้วคุณโอเคไหม หรือจริงๆแล้วคำตอบนั้นคุณรู้ในใจอยู่แล้ว เพียงแต่คุณยังไม่กล้าที่จะยอมรับมันเท่านั้นเองนะคะ อ่า อย่างไงเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ